โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะมานะครับทำการ test นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตรงเนี้ย test ไปแล้วนะครับ แล้วก็จดตัวเลขมาเรียบร้อยนะครับ เป็นในส่วนของการ์ด nereid นะครับ ในการทำ damage นะครับ เปรียบเทียบกับนะครับการ์ดกอบบินนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ด Hydra นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในอีกไม่กี่สัปดาห์นะครับ หลังจากที่อัดคลิปเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับ จะมีการอัปเดตอาชีพแมวเข้ามาเนาะนะครับ ซึ่งอาชีพแมวเนี่ยนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่ามันจะเป็นขนาดเล็กนะครับ แล้วก็เผ่า Brute นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะใส่การ์ดลงนะครับในการเล่น PVP เนาะนะครับ เราเอาการ์ด nereid เนี่ยมาเทียบกับการ์ด Brute นะครับ แล้วก็เอาการ์ด nereid เนี่ยนะครับมาเทียบกับการ์ด Hydra นะครับในส่วนของ Demi-Human เนาะนะครับ เป็น Hydra เนี่ยจะ test เทียบกับในส่วนของการตีขนาดกลางนะครับ Hydra ก็คือคนนะเนาะนะครับ แล้วก็ nereid ที่เอามาเทียบกับ Brute เนี่ยนะครับ จะเอามาเทียบกับขนาดเล็กนะครับ เป็นเผ่า Brute นะครับ แล้วก็ในส่วนของจุดประสงค์เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเอา nereid ไปใส่นะครับ เพื่อตีทั้งคนนะครับ ตีทั้งแมวเนี่ยนะครับ damage ที่ออกมาเนี่ยมันจะคุ้มไหมนะครับแล้วก็ในส่วนถัดไปเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยนะครับจะมีค่าของการโจมตีมอนชนิดต่างๆนะครับ เผ่าต่างๆ แล้วก็ขนาดต่างๆเนี่ย มันจะไม่เท่ากันเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะครับเอาไป test เองนะครับ แล้วมันอาจจะมีตัวเลขหรือว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่มันแตกต่างกันเนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของตรงเนี้ยเนาะที่มันจะเห็นผลนะครับ แตกต่างกันด้วยนะครับ ก็เป็นในส่วนของตัวเลขที่อยู่ใน stat ข้างในนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของตัวเลขนะครับที่ test มาเนี่ยนะครับ ก็คือจะมีทั้งหมด 10 รอบนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ ผมจะ test Hydra นะครับ Hydra การ์ดนะครับ medium Demi-Human นะครับธาตุของหุ่นที่ตีเนี่ยนะครับจะเป็นธาตุ neutral เนาะก็คือไร้ธาตุนะครับ test มา 10 รอบนะครับ เพราะว่า Knight เนี่ยนะครับจะมีการตีออก Ignition Break นะครับ ในแต่ละรอบเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเนาะสำหรับ Knight ดาบนะครับ ก็เลย test นะครับเฉลี่ยมา 10 รอบนะครับ แล้วก็มาคิด average นะครับ average เนี่ยจะอยู่ที่ 114 ล้านเนาะนะครับสำหรับการตี medium นะครับ แล้วก็ Demi Human ใส่การ์ด Hydra นะ แล้วก็ถัดไปเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็น nereid การ์ดนะครับ เห็นไหมว่าเป็น nereid การ์ด medium Demi Human นะครับ damage ที่ทำได้เนี่ยนะครับ มันจะลดลงมานะครับ เป็น 106 197 93 91 88 นะครับ 96 นะครับ 106 95 95 นะครับ ในส่วนรอบที่ทำได้ต่ำสุดเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ 88 ล้านนะครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 106 ล้านนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะ ตรงนี้นะผม test การ์ด1ใบนะครับ แล้วอีกใบหนึ่งที่ใส่คู่กันเนี่ยก็คือการ์ด Golem เรียกว่าเป็นการจำลองสถานการณ์จริงแล้วกันนะว่าเวลาจะใส่เนี่ยใส่ Golem กันอาวุธแตก1ใบนะครับ แล้วก็ใส่ nereid 1ใบดีไหม เอาไว้ตีทั้งแมวทั้งคนเนาะ ในรอบที่ต่ำที่สุดนะครับของ Hydra นะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันจะแรงกว่ารอบที่สูงที่สุดของ nereid ที่ test มาเนาะ แล้วก็ในส่วนของเลขนะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับที่ต่างกันตรงนี้ก็คือ 18% นะครับก็คือ Hydra เนี่ยนะครับทำ10 รอบได้แรงกว่านะครับ Nereid นะครับเอามาเฉลี่ยกันก็คือ 18% นะครับ 18.06 เนาะนะครับอันนี้ก็คิดอยู่ใน Excel นะครับแล้วก็ในส่วนถัดไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการ์ดนะครับที่เป็น Goblin Card นะครับ เอาไว้ตีขนาดเล็กนะครับเผ่า Brute นะครับ แล้วก็เนี้ยเป็น Nereid Card นะครับ ที่ตีขนาดเล็กนะครับเผ่า Brute นะครับ เอามาเทียบกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของ Goblin Card นะครับ test 10 รอบเหมือนกันนะครับรอบที่สูงที่สุดนะครับจะได้อยู่ที่97ล้านนะครับแล้วก็รอบที่ต่ำที่สุดเนี่ยนะครับจะได้อยู่ที่88ล้านนะครับอันนี้คือ test 10 รอบเนาะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณดูเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ในส่วนของตัวผมเนี่ยนะครับจะมีค่าการตีขนาดเล็กนะครับที่น้อยกว่าเนาะเรียกว่าน้อยกว่าตีขนาดกลางแล้วกันนะครับเวลาที่มาตีขนาดเล็กเนี่ย DPS โดยรวมเนี่ยมันก็เลยจะแบบเบากว่าถ้าเกิดว่าไปเทียบกับการที่ผมไปตีขนาดกลางนะครับแล้วก็ Hydra นะครับ DPS รวมเนี่ยมันจะอยู่ที่92นะครับถ้าเกิดว่าเฉลี่ย10รอบมานะ แล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยครับ Nereid Card Small Brute นะครับเอามาตีเนี่ยนะครับก็เบาลงไปอีกเนาะนะครับเห็นไหมว่ารอบที่ต่ำที่สุดเนี่ยก็คือ78นะครับแล้วก็รอบที่สูงสุดเนี่ยคือ84รอบที่สูงที่สุดของ Nereid Card เนี่ยนะครับยังเบากว่านะครับรอบที่ต่ำที่สุดนะครับของการ์ด Goblin Card นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มาดูกันในส่วนของการ์ดที่ผมมีนะคือผมมีการ์ด Goblin Card ที่ยังไม่ได้ทำ3ดาวนะครับก็คือจะบวกได้อีก 5% นะครับแล้วก็ในส่วนของ Hydra เนี่ยครับก็ยังไม่ได้ทำ3ดาวนะครับซึ่งจะบวกไปอีก 5% นะครับแล้วก็ในส่วนของ Nereid นะครับมีอยู่เป็น1ดาวเนาะนะครับก็คือเป็น Nereid 1ดาวจะบวก P damage ทั้งหมด13กับ 2.2 นะครับก็คือ 15.2% นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็น 15.2% นะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยนะครับแล้วเอามาเทียบกันเนี่ยตรงนั้นอ่ะก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับเพียงแต่ว่าเราเห็นแล้วว่าการ์ด Brute นะครับหรือว่าการ์ดเผานะครับมันสามารถทำ damage ได้ดีกว่าซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะตีแมวนะครับได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับก็คือคุณก็ต้องใส่การ์ด Brute 3ดาวนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยนะครับมันก็จะมีการ์ดตีขนาดเล็กนะครับก็ถ้าเกิดว่าจะตีแมวก็ต้องใส่ขนาดเล็กนะครับแล้วก็การ์ด Brute ถูกไหมนะครับ ทีเนี้ย Nereid ก็จะเป็นการ์ดทางเลือกอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะซึ่งถ้าเกิดว่ามันทำได้3ดาวนะครับแล้วมันก็ อาจจะห่างประมาณเนี้ยผมคิดว่ามันก็จะห่างประมาณสัก 17 ถึง 20% 15 ถึง 20% ประมาณเนี้ยเนาะ damage มันก็จะลด ต่างกันลงมานะครับตรงนี้เนี่ยคุณก็ต้องตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะใส่การ์ดเป็นGoblin Card นะครับแล้วก็ Hydra Card คู่กันไปเลยนะครับแล้วก็ไปกดยาการอาวุธแตกเอาในส่วนของการ PVP เนาะนะครับ หรือไม่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ คุณอาจจะมองหาเรื่องของ แฟชั่น นะครับ ในการใส่ เซตชุดต่างๆนะครับอาจจะเอาในเรื่องของการตีขนาดเล็กแรงขึ้นมาช่วยในส่วนของแฟชั่นต่างๆนะครับ ที่ตอนนี้ก็เริ่มมี แฟชั่นต่างๆเข้ามาแล้วนะครับ หรือไม่ก็เป็นเรื่องของเผ่าอะไรเงี้ยนะครับ เอามาตีนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของการที่ถ้าเกิดว่าแมวมันเข้าเนี่ยนะครับ มันจะเป็น meta นะครับ ตีแรงขนาดไหนนะครับ damage มันจะแรงพอๆกับวิเลยหรือเปล่า อันนี้ยังไม่เคย test เนาะ เวลาที่มาตีคนในเซิร์ฟ global เนี่ยนะครับ ณ วันที่อัดตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้เนาะ เพียงแต่ว่าเราประมาณการกันได้คร่าวๆว่า การที่เราจะไปตีแมวเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการเฉพาะนะครับ แล้วในส่วนของ status ต่างๆ ที่เรามีเนี่ยนะครับ การตีขนาดเล็กเนี่ยนะครับ ผมว่าหลายคนเนี่ยก็จะมีน้อยอยู่ด้วยนะครับเราก็ต้องมาดูตรงนี้ว่า อย่างผมเนี่ยมี small monster อยู่ที่ 31 ใช่ไหม แล้วก็มาทำในส่วนนี้เพิ่มนะครับ ก็คือการที่เพิ่มค่าต่างๆ ในส่วนที่มันสามารถเพิ่มได้นะครับ อย่างการตี brute ในรูปปั้นนะครับ การตีขนาดเล็กนะครับ small size monster ในรูปปั้นนะครับ การเคาะ statue ตรงนี้เนาะนะครับ ว่าเฮ้ยเราทำให้มันเพิ่ม damage จากตรงนี้นะครับ ก็มีส่วนสำคัญนะครับที่สามารถทำให้มันเพิ่มได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเลือกของการใส่การ์ดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่บอกไปว่า เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ แล้วก็ตัดสินใจกันอีกทีนึงนะครับ ก็เป็นในส่วนของการ์ดอาวุธแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็ Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ พูดคุยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่ผิดพลาดเนี่ยก็สามารถเม้นแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ ว่ามันควรจะเป็นประมาณนั้นหรือเปล่าประมาณนี้หรือเปล่า เราก็จะได้ไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขกันในอนาคตเนาะยังไงสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับผม